Straße.
Straße.
Straße. Leo Leo.
ฮะ ฮะ
ลาพี่น้องไว้ซ้ำนี่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Hello, my friends from Thailand. Today I teach Perry German.
วันนี้นะคะคุณครู Marco นะคะ จะมาสอนเราเรียนภาษาเจ้าของภาษา มื้อนี้เราสิมาเรียนหยังแน่
Huh?
Today
Today?
what we learn?
ABC.
ABC เราสิมาสอน ABC นะคะ ABC อันเยอรมันเว้าบ่คือภาษาอังกฤษเด้อพี่น้อง คนละ
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Okay, now you.
R B C D E
F
F G H I J
J K
K L M
O
O
P
P
Q
Q R S T U V อะไรวะ
อีหยังนี่
E,
V
X.
X X.
You don't know movie X-Men?
I know just X-Men.
Yeah, okay, yeah, okay.
<laughs>
X-Men, yeah.
X-Men X Y Z
Yeah.
สระเขียนจังซี่เด้มันสิมีจุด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 อยู่ข้างบนนะคะ ไม่น่ามีภาษาเยอรมันเลย
Yeah.
ไม่น่ามีภาษาเยอรมันเลย
Yeah. Yeah. Eh.
A
Eh.
A
Ah.
A
<laughs> Okay, next.
U
Ü. Ü.
U
Ü. Ö.
O
Ö. Your teacher want more money.
ฮะ
<laughs>
Money Fear oil.
It's not enough. I want more.
บ่พอ Six oil.
From where?
Here, my back.
Oh, show me your back. She's super rich.
คุณน่ะข่อยรวยกันนะ
See, €1 is, no, €2 is how much?
€60. เฮ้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  เอ
I'm shocked.
อ
And she not give me money for, yeah.
ฮะ
Und here? She's rich, rich lady.
เพิ่นว่าข่อยรวยเป็นผู้หญิงรวยเพิ่นว่าอ่ะต่อ
Ja.
เออเออ
Ja, now
มีโตนี่นำเด้อพี่น้อง
scharfes S. Straße. S.
Straße
Straße.
Straße
Straße. Straße.
Straße
Okay.
อู้ยมัน เว้ายากนะ
It's okay, it's okay.
หาสู
Ja.
อย่าอันนี้คือ
Woche.
Woche แปลว่า สัปดาห์นะคะ เพิ่นมาภาษีซ้อนนั่นวันจันทร์ฮอดวันอาทิตย์นะคะอ่ะเริ่มจากวันจันทร์เนอะ Monday
Montag.
Montag
Dienstag.
Dienstag วันอังคาร Dienstag
Mittwoch.
Mittwoch
Mittwoch.
Mittwoch
Ja.
Donnerstag
Ja, gut, really good.
Donnerstag <laughs> วันพฤหัส Freitag
Freitag, ja, genau.
Samstag
Samstag, genau.
Sonntag วันอาทิตย์
Ja.
<laughs> You want to speak Thai?
Ja.
Yeah, you say.
อะไรวะ
<laughs> หมอ
น่ารัก
น่ารัก
มากมาก Ja.
น่ารักมากๆที่รัก
ที่รัก อืม ที่รัก
Good, very good.
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
<laughs>
Auf Deutsch
Kein Problem.
Kein Problem. More.
อืมเร็วเร็ว
ฮะ เร็วเร็ว
เร็วเร็ว
อย่าเร็วเร็ว
อ่า I can say ผมคิดถึงคุณนะครับ
เออผมคิดถึงคุณนะครับโอเค
Ja.
it's good
Ja.
นี่คือโดนอะไร
พี่บ้า
<laughs>
พี่บ้า
You are ผีบ้า
You are พี่บ้า too. Yeah.
You ผีบ้า alone.
You always good by me. Beating a lot.
Oh, sorry.
Yeah. Yeah. Sorry, you can say it later. <laughs> Portemonnaie.
ฮะ
Portemonnaie.
พก money
Yeah.
กระเป๋าเงิน พก money กระเป๋าเงิน
Can say two Patte.
Patte
Ja.
Again.
Kugelschreiber. Ja.
Kugelschreiber.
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 Ja.
ภาษาเยอรมันไม่น่ามีในโลกพี่น้องเอ้ยไม่ยากคักแท้ โค
Flasche Cola.
ฮะ
Bottle.
โอเค นี่แหละพี่น้อง
พี่น้อง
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 สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เอาพูดดีๆนั่งตรงๆนั่งหลังตรงๆเอออย่าเฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่เออเฮ็ดจังซี่
อ๋อ โอเคโอเค
สวัสด
สีวัสดี
พี่น้อง
พี่น้อง
ทางบ้าน
ทางว่าง
ทางบ้าน
ทางบาง
ชาว
เช้า
จังหวัดอุบลราชธานี ชาวจังหวัด
เท้าจังหวัด
อุบลราชธาน
อุบลราชธานียา
ี และพี่น้อง
พี่น้อง
ชาวไทย
ชาวไทย
ทุกคน
ทุกคน
สำหรับมื้อนี้
สำ
สำหรับ
สำหรับ
มื้อนี้
เมื่อนี้
ลาพี่น้องไว้ส่ำนี้
แล้วพี่น้องไซวัน สามี
<laughs> ลาพี่น้อง
ลาพี่น้อง
ไว้ส่ำนี้
ไว้สามี
สากอนเด้อ
สังก่อนนะ
<laughs> โอเคพี่น้องอย่าลืมกดไลค์
อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด Subscribe
กด Subscribe ja
เพื่อเป็นกำลังใจ
What say again?
เพื่อเป็น
เพื่อเป็น
กำลังใจ
กำลังใจ
ให้พวกเรา
ให้รักเผา <laughs>
<laughs> ให้พวกเรา
ให้
พวก
พวก
เรา
เรา
ด้วยนะครับ
ด้วยนะครับ
Bis nächstes Mal.
Bye bye. Bye bye.
Tschüss. Bye bye.
Ja.